วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร แดนธรรมะ ศูนย์กลางแห่งศรัทธา ณ ใจกลางเมืองนครศรีธรรมราช มีองค์เจดีย์สูงเสียดฟ้า ตั้งตระหง่านอยู่เหนือกาลเวลา นั่นคือ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดคู่บ้านคู่เมือง ที่เปรียบดั่งศูนย์รวมแห่งศรัทธาของชาวภาคใต้ องค์พระบรมธาตุเจดีย์สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ถือเป็นหนึ่งในเจดีย์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของไทย โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมทรงลังกา องค์เจดีย์สีขาวบริสุทธิ์ ยอดทองคำแท้ สะท้อนแสงแดดยามเช้าอย่างสง่างาม ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลมานมัสการ เวียนเทียน ขอพร และแสดงความเคารพบูชา ด้วยความเชื่อว่าการได้มากราบไหว้ที่นี่ เปรียบเสมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยตนเอง วัดพระมหาธาตุไม่เพียงเป็นสถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นจิตวิญญาณของเมืองนครที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมที่สืบสานมานับพันปี ที่นี่คือศรัทธาที่จับต้องได้ คือแรงศักดิ์สิทธิ์ที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ